อรุณสวัสดิ์เช้าวันทำงานค่ะ วันจันทร์นะคะ ทำงานให้เหมือนตอนใช้ตังค์หน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว บัดทีนี้ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิเมือบ้านก่อนเด้อค่ะ ได้เวลาแล้วก็ทีรี่ทีรี่ใส่รถเลยค่ะพี่น้อง นี่กลับมาบ้านมาพ้อก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นล้างรถไถ เพิ่นบอกว่าเอารถไถติดโรตารี่ไปหว่านข้าวขี้ตมหลายคักที่โตนรถว่าซั้น ล้างออกก่อน นึ่งข้าวเป่าไฟอุ่นข้าวเย็นเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นล้างรถแล้วก่อนเนาะค่ะ นี่เลย เสร็จภารกิจงานตัวเองแล้วนะคะ นี่เลยหลานน้อย มาสอนการบ้านหลานน้อย ป้าป้าหล้าสิโล้ชิงช้าต้นไม้ให้เบิ่งว่าซั้น พู้นเด้พี่น้องคะ โล้แรงแรงเด้โล้แล้วบัดทีนี้หล้าก็สิกระโดดออกไปเด้อป้าท่าเบิ่งเด้อว่าซั้น พู้นแหล้ว อย่างคักค่ะพี่น้องพู้น ม่วนคักหัวเต๋อหัวเตินพู้นแหล้วเพิ่นน่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า กระท้อนปุยฝ้ายนะคะ นี่เลยน้าพันธุ์กับน้าบิ๊กไปส่งบายศรีให้ทางเจ้าภาพเพิ่นเนาะ ขากลับเนี่ย ผ่านเขาใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นขายหลายว่าซั้น ละลานตาเป็นตาแซ่บ ลูกบักใหญ่คือหยังนี่ว่าซั้น ซื้อมาค่ะ มาเด้อค่ะ กระท้อนปุยฝ้ายแซ่บอย่างคัก หลังเลิกเรียนและเลิกงานค่ะ นี่แมวน้อยนี่เพิ่นชอบมาอยู่นำกับนางภา เพิ่นสิชอบมานอนใกล้ๆเวลาที่เราเฮ็ดบายศรีเนาะค่ะ อึดเหี่ยวเล่นคักเนาะบัดทีนี้ ได้เวลาแล้วก่อนแก้วก่อนคำเพิ่นก็ล้างรถแล้วค่ะ มาเด้อกินข้าวค่ะ อ่อมไก่บ้าน ผักกำลังอั่ว ฝนตกค่ะ แซ่บแซ่บจ้านะคะ ได้เวลาแล้วก็มาวาดรูป วาดแบบนะคะ เขียนแบบ ตัดแบบนะคะ อันนี้องค์นาคราชนะคะ ทั้งหมดเก้าโต เก้าองค์นะคะ แต่ว่าที่นางภาวาดอยู่นี่เป็นส่วนหน้ากากองค์นาคราชนะคะ วาดทั้งหมดสิบแปดอันนะคะ แล้วทีเนี้ยจะเอาสองอันเนี่ยประกบกันนะคะ ให้เป็นช่วงหน้าขององค์นาคราชนะคะ วาดแล้วก็ตัดพี่น้องค่ะ เวลาวาดเนี่ยก็วาดบ่ให้กินแผ่นที่เราไอ้แม่พิมพ์เพิ่นเด้อค่ะ บ่ให้กินเข้าไปหรือว่าล้นออกมาเนาะค่ะ เวลาตัดก็บ่ให้ตัดกินเข้าไป แล้วก็ล้นแม่พิมพ์เพิ่นออกมาที่เราวาดเนาะค่ะ บาดไอ้ตัวที่เราร่างแบบนะคะเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่สวยแล้วเวลาประกบกันเนี่ย จะบ่เท่ากัน มันสิเฮ็ดให้งานออกมาบ่สวย แล้วก็ไม่ปราณีตนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้องฝนตกก่อนเกี่ยว